เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับช่วงชะลอตัวในไตรมาส สาม แต่มีข่าวดีที่อาจเปลี่ยนเกมได้ โครงการคนละครึ่ง พลัส อาจผลักดัน จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เติบโตเกิน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือประเด็นสำคัญที่ทุกคนควรติดตาม เพราะมันสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเรา โดยตรงไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายการท่องเที่ยวหรือแม้แต่ราคาสินค้า แต่มาดูรายละเอียดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยออกมาให้เราเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นภาพรวมของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาอัปเดตภาวะเศรษฐกิจไทยในไตรมาส สาม และเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านปากของนางสาวชยาวดีชัยอนันต์ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์และโฆษกธนาคารแห่งประเทศไทย รวมถึงนางสาวปราณีสุทธศรีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคภาพรวมในไตรมาสที่ สาม ดูจะชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าโดยเฉพาะจากภาคอุตสาหกรรมที่ลดการผลิตลงเพราะบางสินค้าเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือวัสดุที่ใช้ในโรงงานต้องหยุดชั่วคราวเพื่อปรับปรุงหรือซ่อมบำรุงซึ่งส่งผลกระทบต่อบริการที่เกี่ยวข้องเช่นการขนส่งหรือการบริการหลังการขายอให้ลดลงตามไปด้วยนอกจากนี้การลงทุนในภาคเอกชนก็ลดลงถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และรายรับจากนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดสว่างเล็กน้อยแต่เพียงพอที่จะทำให้เรามองเห็นโอกาสในการฟื้นตัว แต่มาดูสิ่งที่น่าสนใจกันเถอะเมื่อเปรียบเทียบเฉพาะเดือนกันยายนกับเดือนสิงหาคมเศรษฐกิจกลับปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การผลิตภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นเช่นการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือชิ้นส่วนรถยนต์ที่ได้รับคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นกิจกรรมในภาคบริการก็ขยายตัวทั้งในด้านการค้าและการขนส่งเช่นร้านค้าปลีกที่มีผู้ซื้อเยอะขึ้นและการท่องเที่ยวก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และรายรับจากพวกเขาเพิ่มขึ้นถึง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศใกล้เคียงอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลี ใต้ที่มาเที่ยวทะเลไทยและการส่งออกสินค้าที่ไม่รวมทองคำก็ขยายตัว ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยแรงหนุนหลักมาจากสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในช่วงขาขึ้นของวัฏจักรอุตสาหกรรมตอนนี้อย่างไรก็ตามอุปสงค์ภายในประเทศยังคงชะลอตัวอยู่บ้างเพราะการลงทุนลดลง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และการบริโภคภาคเอกชนลดลง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจเป็นเพราะผู้คนยังระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงหลังฤดูฝน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในไตรมาส สาม ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะราคาอาหารสดและพลังงานลดลงเช่นราคาพืชผักที่ตกต่ำหลังฤดูเก็บเกี่ยวอุดมสมบูรณ์แต่เงินเฟ้อพื้นฐานยังคงเป็นบวกซึ่งหมายถึงต้นทุนสินค้าทั่วไปยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่เล็กน้อยตลาดแรงงานโดยรวมทรงตัวไม่มีคนตกงานมากแต่ก็ไม่สร้างงานใหม่มากนักและดุลบัญชีเดินสะพัดยังคงเกินดุลซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเศรษฐกิจในเดือนกันยายนเงินเฟ้อทั่วไปติดลบน้อยลงนิดหน่อยเพราะผลของราคาน้ำมันที่สูงในปีก่อนเริ่มจางหายไปแต่เงินเฟ้อพื้นฐานลดลงจากก็เดือนก่อนบางส่วนเพราะโปรโมชั่นอาหารเดลิเวอรี่หรือสินค้าใช้ส่วนตัวที่มีส่วนลดเยอะตลาดแรงงานยังทรงตัวและดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลจากดุลการค้าที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้สอบถามความเห็นจากผู้ประกอบการเกี่ยวกับแนวโน้มธุรกิจในไตรมาส สี่ พวกเขาประเมินว่าธุรกิจจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนจากมาตรการภาครัฐที่ช่วยกระตุ้นเช่นโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่รัฐบาลออกให้ประชาชนได้ใช้เงินอุดหนุนในการซื้อสินค้าและบริการครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นโดยรัฐแบ่งจ่ายส่วนหนึ่งนี่ช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นและการใช้จ่ายของผู้บริโภคได้มากเช่นคนที่เดิมไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าหรือกินร้านอาหารก็เริ่มทำได้แล้ว ส่วนธุรกิจท่องเที่ยวก็คาดว่าจะขยายตัวตามฤดู การท่องเที่ยวโดยเห็นยอดจองล่วงหน้าจากนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นและยังมีมาตรการเที่ยวไทยคนละครึ่งที่กำลังจะมาซึ่งจะให้เงินคืนสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศทำให้คนไทยเที่ยวมากขึ้นเช่นเดินทางไปเชียงใหม่หรือภูเก็ตด้วยงบประมาณน้อยลง สำหรับคาดการณ์เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้รวมเอามาตรการคนละครึ่ง พลัส และการเปิดตลาดนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วแต่ยังต้องรอดูผลจริงจากคนละครึ่ง พลัส ถ้าผู้คนใช้จ่ายมากกว่าที่คาดการอาจทำให้ จี ดี พี เติบโตเกิน สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่มาดูจุดที่อาจก่อข้อถกเถียงกันบ้างการเพิ่มนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเช่นถั่วเหลืองหรือข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์อาจทำให้เกษตรกรไทยกังวลว่าจะกระทบกับราคาผลผลิตในประเทศแต่รัฐบาลจัดการโดยนำเข้าช่วงที่ไม่ใช่ฤดูเก็บเกี่ยวของไทยเอง เพื่อไม่ให้กดราคาพืชผลท้องถิ่นและยืนยันว่าการส่งออกที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มาจากสินค้าลอกเลียนสิทธิ์แต่เป็นวัฏจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่กำลังร้อนแรงจริงๆนี่อาจเป็นประเด็นที่แยกความเห็นคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเพิ่มนำเข้าจะช่วยเศรษฐกิจโดยรวมโดยไม่กระทบเกษตรกร หรือคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่สมดุล แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณมองเรื่องนี้อย่างไร